อุ้ย อ้าวพี่น้อง ดอกเบลอหมานอีกแล้ว อุ้ยดอกนี่มางามแท้ หุ่นนี่จ้ะพี่น้อง นี่บาดมางามผู้ผู้ดีอาดลาดเบิ่งได้จ้ะ อะ ไปค่ะพี่น้อง ตามล่าหาเห็ด จุดมุ่งหมายคือเขาลูกนู้น ไปจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้ยายนงมาเขาป่าขึ้นเขาปีนเขาหาเห็ดจ้าพี่น้องบ่รู้สิได้บ่พี่มาเบิ่งค่ะพี่น้องป่าเห็ดนะคะพี่น้องป่าเห็ดเมืองอเมริกาค่ะ มื้อนี้ซุ่มมาว่าสิได้บ่ลองมาเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะพี่น้องไปหาเบิ่งนำกันจ้าย่างเบิ่งก่อนจ้าพี่น้อง นี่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  อ้ายสามดอกสามดอก อืม ขึ้นแน่นแท้ อุ้ย แข็งแข็งแท้ เห็ดผึ้งขาลาย ดอกแรกแหกมัน นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้องดินแห้งแห้ง โอ้ย อู้ดอกนี่ไหม แม่พี่น้องเห็ดผึ้งขาลาย ดอกดอกที่สอง อีกจ้ะพี่น้อง พี่พี่ นี่ดอกนี่ไหมดอกแบบใหญ่เลย อุ้ย อ้าวพี่น้องดอกเบลอ อืม เอา รถแคมปิ้งก็ผ่านมา อยู่ข้างถนน โอ้ย สามดอกใหญ่ๆ ไป ไปหาอีกทางทางคุณจ้าพี่น้อง มีอีกบ่ล่ะ มีอีกดอกหนึ่ง มีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง อืม มีอีกดอกหนึงนั่นสองดอกสองดอก นี่ มีอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ดอกเล็ก โอ้ย ดอกหน่อย ดอกนี้ตะมุตะมิน่ารัก สวยสวยสวยมีอีกดอกหนึ่ง โอ้ สวยมากเลย มื้อนี้หมานอยู่ค่ะพี่น้องหมานหมาน อากาศก็ร้อนร้อนแดดแดด ไปย่างต่อค่ะพี่น้อง ได้แล้ว ใกล้สิพอแกงแล้วจ้ะ คุณน่ะ ไปเดินต่อ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะอุ้ยสองดอก ดอกนี้ก็ไปบ้านเก่าแล้วพี่น้องอู้ขออภัยค่ะ เออดอกนี้โอเคจ้ะ นี่นั่นนะคะพี่น้องนี่ เห็นบ่ ไป ไปอีกค่ะพี่น้องไปต่อจ้า อะดอกใดได้ก็เอาจังเอาเนาะค่ะเนาะ ดอกใดบ่ได้ก็ให้เพิ่นไปบ้านเก่าเพิ่น ไปไปย่างต่อค่ะพี่น้อง พุ่นค่ะ ย่างขึ้นไปทางเทิงพุ่นอาจจะมีอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปจ้า พี่น้องมาพ้ออีกแล้ว สิเป็นจังใดนี่สองดอกนี่จ้ะ พอได้บ่ อู้พอได้อยู่ แต่ก็จะสูงวัยไปแล้วหน่อยนึง นี่ดอกนี้โอเคค่ะพี่น้องนี่นะคะ โอ้ยสองดอกอีกแล้วจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะ ไปจ้าย่างต่อค่ะ ว่าท่านได้ตัดขาดอกสองดอกนี่ เดี๋ยวสิบ่มีเวลาเดี๋ยวเอาไปไว้ตัดเงื่อนก็แล้วกันขออภัยด้วยจ้า ไปย่างต่อ มีอีกบ่นอสิได้เต็มตาแล้วคอยหมานอยู่ค่ะมื้อนี้พี่น้องหมานหมานหมานหวานสิบ่ได้ก็มีอยู่ค่ะ คุณน่ะป้าพี่น้อง ป่าเห็ดนะคะพี่น้องนี่ ป่าเห็ดล้วนๆเดินดูก่อนค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันจ้า เห็ดเพิงขาลายออกหลายแล้วเห็ดอัน อันนี้ก็เพิ่งสิเริ่มออกเนาะค่ะเนาะ เห็ดอัน ขับขึ้นไปเทิงนี่สิมีบ่เนาะลองขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ลองขึ้นไปเบิ่งจักหน่อยก่อน ส่วนมากมันสิออกช่วงแดดๆเนาะค่ะเนาะเห็ดเผิงขาลายเห็ดเผิงต่างๆถ้าอยู่สูงขึ้นไปอาจสิบ่ค่อยมีปานใดก็เดี๋ยวก็ย่างเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ทางเทิงนี่บ่มีดอกจ้ะพี่น้องนี่ ไปลงไปตารางพุ่นลงไปข้างลุมพุ่นลงไปทางพุ่นเนาะจ้ะเนาะ พุ่นไปทางพุ่นลงไปหารถข้างทางแอบไปทางพุ่นล่ะค่ะ ข้างบนบ่มีค่ะพี่น้องไป เดินลงไป เห็ดผึ้งขาลายเห็ดอันนี้ผึ้งสิออกค่ะเห็ดผึ้งขาลายเริ่มเฒ่าไปแล้ว แล้วก็อันเห็ดอัน เห็ดผึ้งหวานเริ่มออกค่ะพี่น้อง เพิ่งได้ดอกอ้อๆแอะๆแต่เห็ดผึ้งขาลายเริ่มสิเฒ่าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปจ้าพี่น้อง เดินต่อไปอีกค่ะเพื่อได้เติมกันเนาะค่ะเนาะ เจออีกดอกแล้วจ้าพี่น้อง เจออีกดอกแล้ว โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะ มือต่ำเห็ดผึ้งขาลายอีกดอกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่คือเห็ดผึ้งขาลายหมวกส่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยังตัดขา จ้ะพี่น้องสิเต็มกระตาก่อยแล้วไปย่างต่อค่ะ เพื่อเจออีกค่ะพี่น้อง แกพี่น้องคอยเห็นสีส้มๆอยู่อยู่ในในพุ่นพุ่นเห็นอีกแล้วจ้า นี่หลายแท้หมองนี้แม่ดอนนี่มาหลายแท้ แกพี่น้อง มนก็มาเอาก้อนพุ่น ดอกสีส้มๆพุ่นเห็นบ่ค่ะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ เจออีกแล้วจ้า นี่เห็นไหมหมานหมานหมานมือนี่ นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อ่ะ เต็มตา ไปจ้ะไปต่ออีกค่ะพี่น้อง โอ้ยข่อยละมันมือนี่ เฮ็ดอันนี้ปีแรกเนาะค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดปีแรก โอ้ยอันเก็บเห็ดดอกส้ม หมวกส้มเห็ดอันนี้ปีแรกค่ะพี่น้อง ปีกายเขาบ่ได้จักดอกปีนี้ได้เต็มกระตาแล้ว ไปจ้ะ ยางซองมาอีกน้ำนี่จ้ะพี่น้อง อู้เจออีกแล้ว นาน ก็อีกแล้ว หมวกมันสีส้มๆมันละเห็นไว้จ้ะนะคะ เจออีกแล้ว หมานอีกแล้ว อุ้ยดอกนี้มางามแท้ หุ่นนี่จ้ะพี่น้อง นี่บาดมางามผู้ผู้ดีอาจลาดเบิ่งได้จ้ะ อ่ะ เต็มกระตาแล้วพี่น้องจ้า ไปจ้าไปต่อค่ะ พออีกบ่ เดี๋ยวเห็นไก่ได้ดอกสีส้มๆค่ะ ไปย่างต่อค่ะหมานหมานหมานมือนี่หมานคักขนาดเลยค่ะ อุ้ยเจออีกแล้วพี่น้องเกิดมันก็เหยียบ นั่น ว้ายมองนี่ค่อยกลายไปแล้วเทื่อนึงแล้วได้จ้านี่ เกิดมันเหยียบค่ะพี่น้อง ตั้งกระตาไว้ก่อน นี่ เออข่อยคือกลายไปแล้วรอบนึงแล้วจ้ะ พุ่น นี่จ้ะพี่น้อง ใกล้สิสูงอายุแล้วล่ะ แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ ไปจ้ะไปต่ออีกค่ะพี่น้อง ย่างวนไปวนมาเกิดมันเหยียบ คันสีบ่สีส้มนี่จ้างข่อยก็บ่เห็น <laughs> เดินวนไปวนมา จ้าไปต่อค่ะพี่น้องหมานหมานหมาน โอ้ย มันอยู่เนินเขาเนาะค่ะพี่น้อง อยู่เนินเขานะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ พุ่นลงไปทางฝั่งทางพุ่นจ้ะพี่น้องบัดที่นี่ ไปทางฝั่งทางพุ่นทางนี้ค่ะ ข้ามทางไปอีกฝั่งทางพุ่นค่ะ ไปหารถรถจอดอยู่พุ่นเนาะค่ะ ไปจ้า ไปค่ะพี่น้อง เดินกลับบ้าน เดินกลับแคมป์ก่อนเด้อค่ะ มันหกโมงแลงแล้ว หกโมง หกโมงยังมีแดดอยู่เด้อค่ะพี่น้องทางนี้ ช่วยช่วงเวลาซ้ำอุ้ยดอกไม้มางามค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ อ่ะชมให้ชมดอกไม้ชมสวนไปพร้อมจ้ะ ว่ามันสวนเด้นี่ เป็นป่าค่ะป่าเห็ดนะคะ ดอกไม้งามงามค่ะพี่น้องพูดนะ ในป่าเห็ดธรรมชาติจ้ะ อ่านะคะ พี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องมาชมป่าพร้อม ชมอันป่าดอกไม้พร้อมนะคะ ดอกไม้งามอีหลี เก็บเห็ดก็ได้ชมดอกไม้พร้อมนะคะ อันนี้เป็นทาง ทางเดินของอันแล้วก็สิมีรถ รถแทรกเตอร์ที่เขากรมทางหลวงเขากรมหนทางกรมถนนเขามาจอดทิ้งไว้นี่ค่ะ พี่น้องเป็นรถห้าง จอดทิ้งไว้พุ่นนะคะป่าเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ พี่น้องบนทิวเขาเนาะค่ะเนาะไปกลับบ้านจ้ะกลับแคมป์ค่ะ พี่น้อง เอาบรรยากาศนะฝากพี่น้องได้ซ้ำนี่ละเห็ดมือนี่ไปเอาเห็ดไปตัดขาต้มแกงก่อนเด้อค่ะ พี่น้องไปจ้าค่ะพี่น้อง เห็ดเก็บมือนี่ได้ล้นกระตาค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะพูดน่ะหมานอยู่ได้เนาะค่ะเนาะเป็นเห็ดอันนี้ล้วนๆเลยค่ะ พี่น้อง อันนี้ได้เห็ดเห็ดเพิงอันนี้ เห็ดเพิงหวานกำลังงามๆอ่อๆได้อยู่สองดอกค่ะ ดอกหนึ่งจากอยู่ใส่อยู่ในใต้ตาพุ่นละค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายนงก็สิตัดขานะคะ เพราะว่าเทิงตัดแน่ตะบ่ตัดแน่มันฟ้าวเนาะอยู่ในป่าแม่ค่ะ พี่น้องจักยุงจักหยังค่ะจักยุงจักว่าหินจักว่าหยังอยู่ในป่ามันก็ต้องฟ้าวเนาะค่ะเนาะอยู่โดนบ่ได้ค่าตัดขาอยู่ก็ได้มันคันค่ะ พี่น้องก็เลยอันตัดแน่บ่ตัดมั่งก็เลยเอามาตัดอยู่บ้านอยู่อันอยู่แคมป์ค่ะนะคะเอามาตัดขาอยู่แคมป์ยายนงมาแคมปิ้งค่ะ มาแคมปิ้งแล้วก็มาเลาะป่าเห็ดนำบ่คิดว่าบ่บ่คิดเลยว่าสิได้หลายขนาดนี้นะคะ ตัดขาเสร็จแล้วก็สิล้างทำสะอาดเสร็จแล้วก็ต้มค่ะนะคะ อันนี้ก็ตัดแล้ว ตัดอยู่ในป่าพุ่นละตัดแน่บ่ตัดแน่เนาะแกเนาะ <laughs> ขออภัยเด้อพี่น้องบางคนก็อาจสิว่าเป็นหยังบ่ทำสะอาดมาพร้อมทำมั่งอยู่จ้าบางดอกก็ทำบางบางดอกก็บ่ได้ตัดค่ะพี่น้องก็ติชมได้นะคะบอกมาได้จ้าพี่น้องรับฟังรับอ่าคำแนะนำต่างๆจากพี่น้องได้เป็นเห็ดเผิงขาลายซะส่วนมากเนาะค่ะเนาะนี่คือเห็ดเผิงขาลายจ้านะคะดอกกำลังแกงพอดีละค่ะกะบ่เฒ่าบ่หยังกำลังนุ่มๆงามๆจ้ะ <laughs> ลืมเอาแนวมาใส่ตัดขาแล้วก็สิเอาเอาเชื้อมันนี่ไปหว่านเข้าป่าคือเก่าไปไว้ในต้นไม้อันในป่าคือเก่าค่ะนี่แหละอยู่ข้างแคมป์ยายนงพักอยู่นี่นะคะพี่น้องช่วงนี้เห็ดกำลังออกใหม่ค่ะเป็นเห็ดอะไรเป็นเห็ดเผิงขาลายเป็นเห็ดเป็นเห็ดหมวกส้มจ้ะเห็ดหมวกส้มเห็ดเผิงขาลายบางคนก็เอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะเนาะบางคนก็จะเรียกไม่เหมือนกันอันนี้ยายนงเรียกเห็ดเห็ดผึ้งหมวกส้มขาลายนะคะ <laughs> ขออภัยเด้อพี่น้องนะคะยายนงก็สิตัดเสร็จแล้วเต็มกระตานี่เนาะค่ะตัดเสร็จแล้วก็สิต้มต้มประมาณยี่สิบนาทีค่ะแล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะพี่น้องแล้วก็เอามาแกงมาแกงมาผัดไอผัดกะเพราก็แซ่บนะคะพี่น้องผัดแล้วก็ทำผัดเนยก็อร่อยค่ะฝรั่งเขาชอบอ่าผัดเนยนะคะลอกขาออกด้วยเด้อจ้ะพี่น้องมีดก็ซื้อใหม่ <laughs> บ่ค่อยบ่ค่อยคมบ่ค่อยเข่าปานใดมีดปาดตีนเห็ดก็ได้เป็นหลุยๆจั่งใดบุอืมปาดบ่ค่อยเข่าแล้วก็ลอกลอกขานะคะนี่ยายนงก็จะลอกขาแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ลอกขาลายๆเขาออกนะคะแล้วก็ไปต้มปาดตีนแล้วก็ลอกขาออกค่ะนะคะแบบนี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวยายนงก็สิอ่าบอกหน่อยๆเพราะเป็นพิธีเนาะค่ะเดี๋ยวยายนงก็สิฟ้าวตัดเพราะมันค่ำแล้วค่ะหกโมงครึ่งแล้วอันนี้แคมปิ้งยายนงอยู่มันสิมีลำธารเนาะค่ะเนาะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะเพราะว่ามันมันมืดแล้วมันจะมืดแล้วไม่ใช่มันมืดมันจะมืดแล้วนะคะยายนงก็จะรีบๆตัดขาเห็ดแล้วก็จะเอาไปต้มต้มเสร็จก็จะเอาไปผัดเนยฝรั่งเขาชอบผัดเนยกินนะคะเนาะ ค่ะ มื้ออื่นยายนงก็สิเข้าป่าเก็บเห็ดไปปีนเขาเก็บเห็ดอีกคือเก่าล่ะค่ะบ่รู้ว่าสิได้หยังเห็ดหยังเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นเนาะค่ะก็จังติดตามไปเป็นกำลังใจไปซอยกันเก็บเห็ดเด้อค่ะ ไปลุ้นนำกันว่าสิได้เห็ดหยังมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยายนงสิอันปิดคลิปไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ที่มารับชมแล้วก็มาช่วยเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะขอบคุณหลาย ๆบ่คิดว่าสิได้บ่ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้วันนี้ได้ล้นตะกร้าเลยนะคะ <laughs> เป็นเห็ดผึ้งขาลายล้วนๆ ไม่ใช่ล้วนหรอกค่ะ มีจะมีเห็ดผึ้งหวานอยู่สองดอกดอกหนึ่งอยู่ในใต้ตะกร้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เห็ดผึ้งหวานนำเนาะค่ะ ค่ะ โชคดีบ๊ายบายทุกผู้ทุกคนขอบคุณหลาย ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายนงนำในเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบาย Good evening ค่ะ ตอนเย็นหกโมงครึ่งแล้วค่ะ โชคดีบ๊ายบายทุกผู้ทุกคนสวัสดีค่ะ